สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกรชนกมาพร นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงแหง วันนี้นะคะก็จะได้พาทุกท่านมาเยี่ยมชมนะคะ การดำเนินงาน หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ หมู่บ้านป่าไผ่ ซึ่งวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากผู้นำชุมชนนะคะ ก็คือทางผู้ใหญ่บ้านนะคะ หรือเราเรียกว่าพ่อหลวงนะคะ ก็คือนายทุนจึงจึงหมู่นะคะ ผู้ใหญ่บ้านป่าไผ่นะคะ วันนี้ก็จะขอให้ทางพ่อหลวงนะคะ ได้แนะนำประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านป่าไผ่คร่าวๆอะค่ะ ให้เราได้รู้จักกัน
ครับครับสวัสดีท่านพนักรพนักการนะครับ เอ่อวันนี้ครับผมก็จะได้มาเล่าประวัติบ้านป่าไผ่คร่าวๆนะครับเอ่อเรื่องคร่าวๆนั้นก็เอ่อบ้านป่าไผ่ได้ก็ได้ เอ่อก็มีคนย้ายมาจากสะเมิงนะครับมาก็จากอำเภอแม่แตงจากอำเภอสะเมิงนะครับมาก่อตั้งบ้านป่าไผ่นะครับ อ่านั่นเอ่อตั้งแต่ปีอย่างนั้นผมก็จำมาได้เนาะเพราะว่ามันเมินแล้วนะเอ่อหลังจากนั้นมาก็เอ่อมาเข้าร่วมกับ เอ่อหมู่บ้านเวียงแหงนะครับเป็นหมู่แปดนะฮะหลังจากหมู่แปดไปแล้วนะครับเอออำเภอเวียงแหงมีสามมีหนึ่งตำบลนะครับหนึ่งตำบลนั่นก็ จะเป็นตำบล เมืองแหงนะครับ แยกมาจาก เอ่อเชียงดาวแล้วก็มาตั้งเป็นกิ่งอำเภอเนาะตั้งอำเภอแล้วก็เป็นสองตำบลตำบลก็ยังพอจะเป็นสามตำบลก็แยกมาเป็นสามตำบลนั่นก็เป็น เป็นสามตำบลนะครับก็เป็นตำบลเมืองแหงนะฮะตำบลเมืองแหงครับผม ก็ได้รับเลือกมาจากเอ่อแยกมาจากเวียงแหงแล้วก็ก็มีพ่อหลวงเลือกเลือกพ่อหลวงมาครับเลือกขึ้นมาก็คืออ่าพ่อหลวงเสาคำนะครับพ่อหลวงเสาคำก็ อ่าเลือกเป็นพ่อหลวงมาตั้งแต่ปี อ่าสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดก็ได้สามปีนะครับก็เพิ่นก็ลาออกไปนะฮะลาออกไปกันนะก็พ่อหลวงธนงก็เริ่มเอ่อเลือกขึ้นมาก็ได้พ่อหลวงธนงคองสมบัตินะครับก็ อ่าดำเนินการได้ปีหนึ่งก็มี เอ่อการเจ็บไข้ได้ป่วยเอ่อติดตามมาก็เลย เอ่อก็เพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปนะครับเสียชีวิตไปก็นั้นก็ เอ่อก็ได้เลือกกันทำไมนะครับก็ได้เลือกพ่อหลวงทำไมก็เลยชาวบ้านก็ไว้เนื้อเชื่อใจผมก็ได้เลือกผมขึ้นมานะครับเอ่อเลือกผมขึ้นมานั่นก็ได้อยู่ เอ่อตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ดกันยาสามหนึ่งนะครับ ก็ได้ดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยาสามหนึ่งจนถึงปัจจุบันนี้ก็ได้อยู่ ยี่สิบเอ็ดปีนะยี่สิบเอ็ดปีเนาะ
ค่ะ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ
อ่ายี่สิบเอ็ดปีนะครับ ก็จะคงจะดำเนินการต่อไปอยู่ จนกว่าจะเอ่อเจ้าบ้านจะไล่ออกนะครับ <laughs> ถ้าเจ้าบ้านมาไล่ก็จะอยู่ต่อต่อไปนะครับเนาะ เอ่อก็เรื่องเรื่องของเรื่องก็เจ้าบ้านเอ่อที่ประชากรในหมู่บ้านเนี่ยก็มีอยู่ตอนนี้มีอยู่เอ่อแปดสิบเจ็ดหลังคานะครับก็มีประชากรอยู่สามร้อยเก้าสิบสองนะฮะแล้วก็แยกหญิงแยกชายนั่นก็คงจะไม่ได้แยกกันนะครับเพราะว่ามัน ไม่ได้เอาไปแยกพอนะครับรวมหมดแล้วก็มีสามเอ่อมีสามร้อยแปดสิบสองคนคนนะครับ อ่าแล้ว หลังจากประชากรในหมู่บ้านที่มีทะเบียนบ้านอยู่แล้วนะฮะแปดสิบสองครอบครัวนี้ก็มีประชากรไทยใหญ่นะครับเข้ามาอยู่อาศัยอยู่ในบ้านของเราครั้งแรกนี่ก็อยู่ไปตามหมู่ไร่ปลายนา เมื่ออยู่ตามหมู่ไร่ปลายนามันก็ควบคุมยากนะครับควบคุมยากแล้วก็เลยจัดสรรสถานที่คือเขามาเจ้าอยู่ที่ วัดล้างป่าซักนะครับเจ้าอยู่ที่วัดล้างป่าซักอยู่ประมาณ สามสิบหกครอบครัวนะฮะสามสิบหกครอบครัวแล้วก็อยู่ตาม ในหมู่บ้านต่างๆตามบ้านหนองเขาเล่าห้องบ้านอย่างห้องต่างๆก็รวมกันแล้วมีสี่สิบสองครอบครัวนะครับเป็นหมู่บ้านไทยใหญ่นะครับรวมประชากรแล้วก็มีสองร้อยกว่าคนนะฮะ ในหมู่สามนี้นะครับ